ฉะนั้นการพิจารณาการศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่จะควรสนใจฝึกหัดปฏิบัติจิตใจของตน เคยปล่อยปละละเลย เคยติดตามสัญญาอารมณ์มา ความสงบสบายภายในเป็นอย่างไร ทุกคนย่อมทราบดี ว่าไม่มีความสุข ความสบาย ความอัศจรรย์อะไร ความติดข้องของกิเลสตัณหา ของใจธรรมดา ที่ไม่ได้ฝึกรักษา มนุษย์เราก็ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างอะไรกับสัตว์ทั่วไป สัตว์เขาก็รู้เขาก็ฉลาด ถึงไม่ได้ศึกษาในโรงเล่าโรงเรียน เหมือนมนุษย์เราก็ตาม เขาก็ทำมาหากินตามหน้าที่ของเขา สร้างรวงสร้างรังอยู่ตามเรื่องของเขา ความจดจำ มันก็มีทำนองเดียวกันกับมนุษย์ มันมีพอที่จะรักษาตัวของมันได้ สิ่งที่เป็นภัยอันตราย มันก็ทราบหลบหลีกปลีกตัวไม่อย่างนั้น มันก็ไม่มีพืชพันธุ์อยู่ในโลกต่อไป มันรักษาตัวของมันได้ ธรรมดาเหมือนมนุษย์ แต่มนุษย์เราถ้าไม่ฝึกปฏิบัติจิตใจแล้ว ความสุขก็อยู่กับด้านวัตถุ อยู่กับกิเลสต่างๆ ถือว่าสิ่งเหล่านั้น ทำให้สุขให้สบาย ให้เพลิดให้เพลินไปต่างๆนานา แต่คนที่โศกเศร้าเจ้าจุก เกิดทุกข์เดือดร้อน ก็เพราะเรื่องสัญญาอารมณ์ของตัว เพราะกิเลสของตัว ไม่ใช่เรื่องอันอื่นมาเกี่ยวข้อง เพราะความไม่รู้เท่าเข้าถึงจิตของตัว ปล่อยให้จิตใจไหลไปทางชั่ว ไม่ชำระสะสาง หากทุกคนพิจารณาชำระสะสางด้านจิตใจของตน ไม่กังวลเกี่ยวข้องรู้เห็นตามเป็นจริง ในสิ่งต่างๆ จิตใจนั้นจะปล่อย จะวาง จะละจะถอนความยึดผิดคิดปรุงนั้นๆ จิตจะสงบ จิตจะเยือกเย็น จิตจะเห็นแจ้ง ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นภายในใจ จิตนั้นๆ จึงเป็นสุข จึงสงบอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนั่ง จะยืนจะเดินจะหลับจะนอน ไม่ว่าจะอยู่จะตาย เพราะจิตนั้นไม่อยู่ในวงสมมุติ จิตบริสุทธิ์ จิตพ้นจากโลก นี่คือการฝึกอบรมจิต เห็นอานิสงส์ประจักษ์ชัดแจ้งจากความรู้ความเป็นของตัว ถ้าใครจะไม่เชื่อว่า เรื่องเหล่านี้ มันมีมูลความจริงอย่างไร เขาจะคัดค้านทั่วไป ก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราไม่ได้หลงไปตามลมปากของเขา เราทราบ เราเข้าใจอยู่ภายในของเรา พอเราเห็นเราเป็นอย่างนั้น ถ้าหากเขาประพฤติปฏิบัติ เขาเห็นเขาเป็น เขาจะเป็นอย่างเดียวกัน ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ล่วงมาตั้ง 2,500 กว่าปี กับคนที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ปัจจุบันทันตา เมื่อเข้าถึงธรรมะจะเป็นอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเอาไว้ว่า ใครเห็นธรรม คนนั้นเห็นเราตถาคต ก็คือเห็นความบริสุทธิ์ ความหลุดจากกิเลสตัณหา พระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร สาวกท่านก็เป็นอย่างนั้น มันหมดความกังวล หมดความก่อกวน หมดทุกข์ทั้งอยู่ทั้งตาย สบาย ด้านของจิตไม่มีอะไรที่จะมาเป็นพิษเป็นภัย นี่จิตใจของพวกเราที่ลุ่มหลงขัดข้อง มัวเมาเฝ้าฝัน เพราะเราไม่รักษา ไม่พิจารณาตามมูลเหตุต่างๆ ให้จิตของเรารู้เท่าเข้าถึง แล้วปล่อยวางสัญญาอารมณ์นั้นๆ จิตใจของพวกเราท่านจึงขัดข้องอยู่ตลอดมา ถ้าหากเราปล่อยเอาไว้ ไม่รักษา ก็ไม่มีวันเวลาที่จะหายไปได้ มีแต่จะเพิ่มพูนทวีคูณขึ้น ความทุกข์ของจิตของใจ เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ วุ่นวี่วุ่นวาย ทั้งที่สิ่งเหล่านั้น เขาไม่เคยยินดีใฝ่ฝัน เขาไม่เคยลุ่มหลงไปตามเรื่องของจิต มาพินิจพิจารณาดู ให้รู้ตามเป็นจริงแล้ว มันเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมา เขามีหน้าที่อย่างไร เขาก็เป็นไปตามหน้าที่ของเขา เราก็หึงหวงขนาดไหน มันก็เป็นไปตามเรื่องของมัน บอกไม่ได้สอนไม่ฟัง เพราะเรื่องอนิจจังคือความไม่เที่ยง มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่ของมัน ไม่ว่าเรื่องนอก หรือเรื่องในมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นการพิจารณาธรรมะ จึงเป็นเรื่องแก้กิเลสตัณหา แก้เรื่องจิตของตัวเอง เรียนธรรมะจึงมีเวลาจบสิ้น คือสิ้นจากความสงสัย สิ้นจากการละ การบำเพ็ญของใจ เมื่อเข้าถึงตัวธรรมะจริงจัง มันไม่มีอะไรที่จะไปเกี่ยวข้องวุ่นวาย กตังกรณียัง เสร็จกิจที่จะต้องบำเพ็ญ เสร็จกิจที่จะต้องละ มันหมดได้ แต่ส่วนเรื่องของโลกไม่มีจบไม่มีสิ้น มีแต่ยืดเยื้อวกวนกันอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าหน้าที่การงานอะไร วิชาแขนงไหน มันไม่มีจบ มีแต่ความสงสัยลังเลในใจอยู่เรื่อยๆไป เพราะเรียนออกไปนอก รู้ออกไปนอก ไม่รู้เข้ามาภายใน คือรู้เรื่องของใจตัวเอง จิตที่ลุ่มหลงในเรื่องต่างๆ ก็เพราะเราไม่มีพินิจพิจารณา ถึงหลักของธรรมะ หลักของธรรมะที่จะละโลภโกรธหลงได้ ท่านพิจารณาถึงสิ่งเหล่านั้น ตามเป็นจริงของมัน เช่นเราโลภอยากได้อันนั้น โลภอยากได้อันนี้ เราคิดว่าอันนั้นได้มาแล้ว มีหน้ามีตา มีชื่อมีเสียง จะให้ความสุขความเยือกเย็น ความสะดวกสบายอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ได้มาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องเก็บรักษา เกิดทุกข์เพราะสิ่งที่ตัวมีอยู่ สิ่งที่เราไม่มี ไม่เคยเกิดทุกข์ให้ สิ่งใดที่ใจไปยึดไปถือ ไปหวงไปแหนเท่าไหร่ สิ่งนั้นยิ่งเป็นทุกข์เป็นภัย สิ่งใดที่ใจไม่ยึดไม่ถือ สิ่งนั้นไม่เป็นภัยอันตรายแก่ใจ ยกตัวอย่างในร่างกายของเรา เมื่อสิ่งใดที่เราไม่สงวนรักษา เราทอดทิ้งไม่อาลัย สิ่งที่ตกออกไปเป็นน้ำลาย น้ำมูก หรืออุจจาระปัสสาวะ เมื่อมันตกออกไปแล้ว เราไม่มีความอาลัยห่วงใยในมัน ใครจะมาทำอะไร มดจะมากัดมากิน หรือคนจะมาเหยียบย่ำทำลาย เราไม่เห็นเสียใจ แต่สิ่งใดที่เราหึงหวง สิ่งนั้นจะทำจิตทำใจของเราให้เกิดทุกข์เกิดโทษ เราหึงหวงเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกิดเวรเกิดภัย เกิดโทษใหญ่เท่านั้น และการหึงหวงของเรา การจับจ้องของเรา เพราะเราไม่เห็นความจริงของอัตถธรรม เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นเรา เป็นของของเรา ท่านจึงให้พิจารณาเรื่องอนัตตา คือแยกแยะ พิจารณาสิ่งต่างๆนานานั้น ให้เข้าใจว่า ไม่อยู่ในการบังคับบัญชาของใคร หน้าที่ของมันเป็นอย่างไร มันจะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้น นี่คือเรื่องการพิจารณาธรรมะ คนที่จะเกิดกิเลสตัณหาราคะต่างๆ ก็เพราะอำนาจใจใคร่คิดปรุงไปในสมมุติของโลก ว่าสวยอย่างนั้นงามอย่างนี้ ดีอย่างนั้น เลยโลภอยากได้ เลยเกิดราคะตัณหาขึ้น ถ้าหากพิจารณาตามหลักของธรรมะของพระพุทธเจ้า ท่านแก้จิตใจที่ใคร่ติดคิดปรุงต่างๆ อย่างกรรมฐานท่านสอนเกสา โลมานขาทันตาตะโจ ผมขนเล็บฟันหนัง สอนผู้ที่มาบวชในศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือสามเณร ท่านถือว่าท่านให้อาวุธสำหรับสู้รบขบกัดกับจิตใจ ที่เกิดกิเลสตัณหา ให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ตามหน้าที่ตามเป็นจริงของมัน เมื่อพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อมีอยู่ในกาย จะเป็นหญิงก็ตาม เป็นชายก็ตาม ด้วยอาศัยการตกแต่งก็ดูสวยสดงดงาม น่าลุ่มหลง น่าเพลิดเพลิน แต่พิจารณาแยกแยะออกจริงจัง สิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรที่จะน่ายินดีพอใจ ผมหลุดหล่นออกไปใส่น้ำดื่ม หรือใส่อาหาร คนทั่วไปไม่ยินดีพอใจ เททิ้ง ถ้ามันมากๆ เขาไม่กล้าที่จะดื่มจะทานกัน เพราะเหตุใด เพราะผมนั้นคนทั่วไปถือว่า เป็นของสกปรก ขนก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกัน ทานอาหารไป ไปเห็นเล็บคนตกหล่นอยู่ในนั้น เพียงเล็บสองเล็บเท่านั้น ก็จะเบื่อหน่ายกัน ทั้งๆที่ยังไม่อิ่ม ก็จะอิ่มขึ้น จะเททิ้งของนั้น ฟันก็เหมือนกัน อยู่ในปากก็รู้สึกว่ามันน่าดู เพราะการขัดถูกตกแต่ง แต่ว่ามันหลุดหล่นออกมาเป็นอย่างไร ทิ้งลงไปในแก้วน้ำ หรือไปทิ้งลงไปในตามอาหาร จะเป็นอย่างไร จะทานได้ไหม อาจเกิดฆ่าตีกันขึ้น เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สมควรที่จะทิ้งไปอย่างนั้น ลงใส่ภาชนะอย่างนั้น ถ้าหิวหิวยังอยากอยู่ อาจจะเกิดสงครามกันก็ได้ เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของสกปรก มันเป็นของไม่สมควร คนที่ไปทิ้งกันอย่างนั้น เขาถือกันว่าเป็นคนไม่ดี ไม่ควรที่จะทิ้งไป หนังก็เหมือนกัน ไม่ว่าหนังหน้า หนังตา หนังแข้งหนังขา ถ้าถลอกออกมา ทิ้งลงไปใส่ภาชนะอาหารในถ้วย ในจาน ที่เรากำลังทานกำลังดื่มอยู่ ก็จะเกิดความไม่พอใจขึ้น นี่คือเราลุ่มหลงด้วยการพินิจพิจารณา ถือว่าสิ่งเหล่านี้มันสวยสดงดงาม ถ้าหากแยกแยะออกตามธรรมดาของมันจริงจัง ให้จิตของเราท่านรู้เห็นอย่างนั้นจริงจัง มันจะเป็นอย่างไร